โอเคได้เลยอันนี้คือสั่งฝั่งสาวๆอ่ะโอเคแล้วนี่อ่ะพี่ต้นพี่ต้น
หมดหรือยังครับ หมดหรือยัง ผมเปิดโอกาสให้พูดหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วมาถึงคราวนี้
วันนี้ตัวผมไม่ต้องพูดมากก็ได้นะครับหลายๆคนทุกๆผู้ชมทุกคนที่วันนี้ที่มาในวันนี้นะฮะดูชุดของพวกเราก็รู้นะฮะว่าพวกเราเนี่ยเป็นตัวเมนแน่นอนนะครับเพราะว่าชุดแต่ละคนนี่จะดูเท่ๆ
ทำไมฮะ เออเออเออ ครับผม
cool ๆเจ๋งๆทั้งนั้นนะครับโชว์ความเซ็กซี่นะฮะมาดแมนนะฮะ
ครับ
เทียบกับฝั่งนี้นะฮะ
อ่ะอ่ะ
เหมือนเป็นชุดประหลาดอะไรสักอย่างนะครับผม
เออเดี๋ยวเรื่องชุดเรื่องชุดก่อนเรื่องชุดก่อนโอ้โหแข่งกันใหญ่เลยเอากันใหญ่เลย
ชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งวันคอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยผมจะเอาลูกโป่งนะฮะไปยืนเป็นตัวมัสคอตหน้าทางเข้านะครับผม แล้วก็ให้มิ้นท์เนี่ยเป็นเป็นคนแจกใบปลิวนะครับดูดูชุดดูชุดสื่อสื่อมากแจกใบปลิวทางเข้าเอ้ยมาทางนี้นะครับพี่
เอ้ยโอ้โห ไฮโซขนาดนี้เลย ขนาดนี้เลย
และทุกคนที่เหลือนะครับเป็นแดนเซอร์ครับผมเป็นแดน
นี่นี่ ไม่พูดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เซอร์ให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยครับ
อ๋อ
เชิญผู้หญิงมาแค่นี้แหละความจริงไม่มีบทบาทอะไรมากหรอก
นี่ อ่ะ
ไม่ไม่อยาก
ครับ
นี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่จากคราวที่
จะบอก
ใช่
พี่คะ
แล้วพี่ใหญ่จากคราวที่แล้วนะฝ่ายชาย
อันนี้คือเราเราพูดเราพูดโอ้โหดูหน้าจะลงเวทีได้ป่าว
นะฮะ น่าเขื่อมาเดี๋ยวสาวๆก่อนสาวๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้สู้คืน
น่า ต่อยอะ ขอโทษแฟนคลับไว้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวให้สู้คืนเดี๋ยวอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนใส่ชายเขายังอุบไว้อยู่เลยอ่ะ
ฮะ เอาไว้ก่อนอันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มใครมีอะไรอยากจะ
เอาไว้ก่อน อ่ะ มิวสิกกติในฐานะที่ ไม่ใช่เรื่องดีคอนเสิร์ตคราวที่แล้วเป็นรุ่นพี่อ่ะ
ครับมิวสิกครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรบัฟฝ่ายหญิงเขาอ่ะมามามา
คือเมื่อกี้เนี่ยตีเขากระซิบกระซิบผมนานแล้วครับตีเนี่ย
มามาอ่ะมา
ตีก็บอกว่าเฮ้ย เรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยเนี่ยข้ามไปฝั่งหญิงแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ขอเสียงให้ตีแนะนำตัวหน่อยครับมา
อ่ะเตะเตะ
อ่ะตีมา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 อ่ะตีมา
อ่าอ่า อ่า
อ่าอ่าอ่าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
อีกนิด
พอพอพอ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ตรงปลายแคทวอล์กนู่น
เดี๋ยวมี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 อะไรจะโชว์นิดนึงอะ
ยังไงครับโอ้โห โชว์แผ่นหลัง
ชนะเลิศชนะเลิศ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ที่ออกมานี่แค่แค่จะแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ยังมัน
โอเคโอเค
อ่ะพี่ตีเอาพูดถึงคอนเสิร์ตนิดนึง
เออเดี๋ยวนะคะผู้หญิงโชว์โชว์ได้ไหมคะ
พูดถึงฝ่ายชายของเรา
เมื่อกี้
ผู้หญิงมีสิทธิ์โชว์ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ผู้หญิงจะมีสิทธิ์โชว์ไหมคะ
โอ้พี่ชอบมากเลย
โอเค ลูกบอกเลยลูกฟังลูกโป่ง
นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ฝ่ายหญิงเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้นี่เขาเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวให้เขา
เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้แนะนำตัวเลยครับเมื่อกี้
อ่ะแนะนำตัวครับผม
นั่งยืนคุยกับมิวสิกเฮ้ยเมื่อกี้ข้ามเราไปได้ไง
อ๋อเหรอ เออ
คือตอนนี้ผมอยากจะบอกความลับทุกคนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีชื่อเกาหลี
ครับ ว่า เหรอ
อ่าให้มันเหมาะกับเทรนด์เกาหลีนะครับ
เอาว่าไปเลยว่าไปเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตียังซิงนะครับ
แหมเกาหลีมากเลยน้องตี
ครับผม
นะฮะสาวๆได้ยินแล้วสาวๆใจละลายเต๊ะเต๊ะเต๊ะอ่าฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังเหลือคนยังเหลือคน
อ่ะพี่ต้นว่าไงอ่ะ
อ่ะมิวสิก มิวสิกมามิวสิก
อ่ะมิวสิกมาแหมวันนี้มิวสิกไหลใหญ่นิดนึงนะเล่น weight หนักไปหน่อย
ตียังซิง
แล้วมิวแล้วมิวล่ะครับ
หมายความว่าไงครับ ตีไม่ซิง
ยังซิงอยู่ไงมันชื่อเกาหลี
ชื่อเกาหลีน้องมีวีหรือเปล่าฮะมิวสิกมีไหมฮะชื่อ
อ๋อ
มิวมีชื่อเกาหลีไหมครับ
เกาหลีผมครับมีไหมฮะ
อ่าไม่มีครับมีชื่อภาษาไทย
อ่านะครับผม
หน้าใสใจกล้าลีลาเด็ดเสร็จแล้วครับ
โอ้โห
ยังไม่ใช่ครับไม่ใช่
สโลแกนของมิวสิกนั่นเองอ่ะกลับได้เลยนี่สรุปว่าพวกนายมีอะไรจะบัฟฝ่ายหญิงเขาบอกเดี๋ยวให้โอกาสฝ่ายหญิงกันแล้วนะ
เฮ้ย เขาให้มาฝั่งนู้น
เซนเซอร์ดีกว่า
เออ
เอาเหรอ
ฮะมีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวให้ฝ่ายหญิง
ให้มาโชว์ฝั่งนี้
โอ้งานแล้ววันนี้
กันแล้วนะมีไหม
มีไหมครับปั๊บฝั่ง
เอา
มีไหมฮะ
หญิง
เอาให้เอาให้รุ่น
อย่าอย่าให้พูด
เอาให้
อย่าให้พูดอย่าให้พูดใช่ไหมงั้นแปลว่าพอแล้วนะแปลว่าหมดแล้วนะฝ่ายหญิงเขา
อ่ะ อีกนิดอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอ่ะให้นิดนึงใคร
ให้วงการบันเทิงพูดบ้าง
อ่ะเอาวงการบันเทิงสีดู
เงียบนานแล้วเงียบนานแล้วฮะ
อ่ะ
สารสี่คนข้างหน้าเนาะ
อ่ะ อ่ะเอายืนรออย่างเดียว
ก็เอางี้ดีกว่าให้พี่เราเนี่ยฝากว่าเราเรามีอะไรอยากจะ เอามาโชว์ในในคอนเสิร์ตเราคราวนี้ครับ
ครับผม
พูดไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้หมดว่าเราระบุอะไรไว้บ้างนะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เอาเป็นว่า
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไม่ไปดูนี่ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แค่หล่อแค่หน้าตานะฝีมือนี่หล่อไม่ธรรมดา
โอ้โห
มั่นใจมากมั่นใจ
เรื่องปากนะ
เออนะฮะอ่ะพี่ต้นหมดแล้วนะหมดแล้วนะพี่ต้นหมดแล้วนะฝ่ายชายหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
มาครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
อ้าวฝ่ายหญิง รุ่นพี่
น้องเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ฮะ
แจ็คแจ็คแจ็ค
แจ็คเลยเหรอแจ็คอีกเหรอ
แจ็คมีอะไรพูดครับ
หมดแล้ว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 
อ่ะรุ่นพี่ครับแหมรู้สึกว่าอัดอั้นมานานน้องโบครับมีอะไรสู้ฝ่ายชายครับผม
คือแค่อยากจะบอกว่าแค่หน้าตาและสรีระฝั่งนี้ก็กินขาดแล้วค่ะ
โพสท่าโพสท่าโชว์หน่อยโพสท่าโชว์หน่อยเอออย่างนี้เลย
แล้วก็ทีเด็ดเท่านั้นไม่พอนะคะทางเรามีครบทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นตัวแม่ทรงพลังหรือว่าสาวน้อยวัยใสๆโก๊ะน่ารักฮาเรามีครบทุกทุกรสชาติแต่ว่าอยากจะขอโชว์ไม้ตายนิดนึงนะคะลูกโป่งเก็บขึ้นมาข้างหน้านิดนึงได้ไหมจ๊ะ
อ่ะอ่ะมา
ต้องการอะไรจากเพื่อนอ่ะขอโชว์ขาเรียวๆ
โอ้โห
เดี๋ยวนะคะเสียงแค่นี้ ไม่พอสำหรับขาลูกโป่งนะคะ
ครับผม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งครั้งให้กับขาลูกโป่งด้วยค่ะ
ผมว่าผมว่าเขาไม่ดูขาแล้วครับ
อะไรครับพี่ต้นฮะ
เขาจะดูรองเท้ามากกว่า
เดี๋ยวผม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 มีอะไรจะนิดนี่
ฮะ
นี่มันรองเท้าหรือเกือกม้า
เฮ้ยเดี๋ยวฝ่ายชาย
เป็นแฟชั่น
ฝ่ายชายเราต้องให้เกียรติฝ่ายหญิงเขาก่อน
ครับเชิญครับ
เราพูดไปแล้วเราพูดไปแล้ว
เมื่อกี้น้องมิ้นถามว่า
มีอะไรอีกฮะ
ทำไมไม่ให้มินโชว์ขาบ้าง
เอออ่ะ
มินอยากโชว์เหรอจ๊ะ
ที่ขานะคะ
ครับผม
เอาเลยค่ะมินจัดมาเลยค่ะเพื่อนจัดเลยค่ะ
เออ
คือถ้าอยากจะโชว์มากแต่พอดีวันนี้กระโปรงแคบจนแทบจะเดินไม่ได้เลยค่ะ นะคะ
อ่ะโอเคอ่ะข้างหลังครับผมมีอะไรมาสู้ทางฝ่ายชายครับผมน้องปุยฝ้ายเดี๋ยวโหพี่รู้ดูจากสายตาแล้ว
ดูชุดดูชุด
นะฮะ
ปุยฝ้ายก็เอวลอยเบาๆวันนี้
ก็เบาๆอะค่ะ
ครับ
ก็ชุดอยู่บ้านธรรมดาก็
โอ้โห
คือวันนี้อยากจะบอกว่าพวกเรามาหน้าเปลือยๆเลยนะคะหน้าไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งมาเลย
ตื่นมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหสวยตั้งแต่เกิด
ก็อยากจะบอกฝ่ายชายนะคะว่าปากอาจจะไม่จัดเท่าฝ่ายชายแต่ความสามารถที่ล้นเหลือนะคะอย่าประมาท
โอ้โห เป็นไงพี่ต้นนะฮะ
ความจริงผมเป็นคนเรียบร้อยนะครับแต่พี่เขาบีบสคริปต์ให้ผมพูดเองนะครับ
จริงเหรอต้น
ผมไม่อยากจะพูดเลยเลย
อ่ะเอาละครับตอนนี้ก็ทั้งเก้าสาวแล้วก็เก้าหนุ่มนะครับสนุกสนานมากๆสำหรับคอนเสิร์ตนี้แค่ออเดิร์ฟแล้วอุ่นเครื่องก่อนนะครับผมว่าถ้าเกิดวันนี้คงไม่จบแน่นอนเดี๋ยวให้น้องๆนะครับไปเตรียมตัวก่อนวันนี้ยังมีโชว์มาให้โชว์ดูกันอีกนะครับผมสำหรับเพลงนั่นเองนะฮะทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายสาวๆกันด้วยนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสิบแปดท่านด้วยครับ เดี๋ยวกลับมาแน่นอน